บ้านเรือนไทยที่มีโลงศพ แดงที่อาศัยอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เด็ก แต่แล้ววันหนึ่งโชคชะตากลับนำพาให้เขา ต้องโดนเรจากเด็กเมืองกรุง มาเป็นเด็กบ้านนอกในจังหวัดมหาสารคาม ด้วยความที่พ่อของเขานั้นเสียชีวิตกระทันหัน แม่ก็เลยได้พากลับบ้านเกิดของแม่ที่จังหวัดมหาสารคามหมู่บ้านหนึ่ง บ้านของตายายของเขานั้น มีกำแพงรั้วบ้านเป็นอย่างดี ซึ่งในบริเวณบ้านนั้นจะมีบ้านอยู่สองหลังที่อยู่ติดกัน บ้านหลังหนึ่งจะเป็นเรือนไทยที่ใส่กุญแจล็อกไว้อย่างดี ส่วนบ้านที่แดงได้ไปอาศัยอยู่กับตายายนั้น มันจะเป็นบ้านสมัยใหม่สองชั้น ชั้นล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้ เหมือนอย่างบ้านหลังอื่นๆในหมู่บ้านทั่วไป ตายายของเขานั้นค่อนข้างที่จะเป็นชาวบ้านที่มีฐานะดีคนหนึ่งในหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ บ้านจึงหลังใหญ่โตกว่าใคร ตอนที่เป็นเด็กนั้น แดงก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกครับ เวลาที่เขาเดินไปใกล้บ้านเรือนไทยที่อยู่ข้างๆ แม่ของเขามักจะบอกว่า อย่าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นนะลูกรีบออกมา แม่จะสงสัยแค่ไหนก็ตามว่าทำไม แต่แดงก็ไม่เคยได้ปรีปากถามแม่สักครั้ง เพราะเวลาที่เขาอยากจะถาม แม่ก็มักจะพูดบ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่นอยู่ตลอด แล้วอีกอย่างแดงในตอนนั้นก็ยังเด็กเกินไป เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย แม้จะถูกห้ามก็ตาม วันโกนวันพระ เขามักจะเห็นคุณตาเดินถือถาดอาหารเข้าไปในบ้านเรือนไทยหลังนั้นอยู่ตลอด ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ได้แต่ยืนมองดูไม่กล้าที่จะถามอะไรทั้งนั้น เพราะว่าคุณตาของเขานั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนดุมากๆ แม้ว่าเขาจะเป็นหลานชายเพียงคนเดียวก็ตาม ถ้าเป็นเรื่องอื่นก็อาจจะใจดี แต่ถ้าเป็นเรื่องบ้านเรือนไทยหลังนี้ คุณตามักจะทำหน้าดุใส่เวลาที่เดินเข้าไปใกล้ คืนวันพระที่คุณตายกถาดอาหารเข้าไปในบ้านเรือนไทยหลังนั้น แดงมักจะได้ยินเสียงคนร้อง เสียงคนพูดดังออกมาจากบ้านเรือนไทย ซึ่งมันจะเป็นเสียงของใครนั้น เขาก็ไม่อาจที่จะทราบได้ เขาไม่กล้าที่จะลุกขึ้นไปดู เพราะกลัวผีมากๆนั่นเอง จึงได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ รอเวลาที่จะได้รู้ความจริงว่ามันเป็นเสียงของใครกันแน่ วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งแดงได้เรียนม หนึ่ง จึงได้ขอตายายและก็แม่ว่า ขอแยกห้องมานอนอยู่คนเดียวได้ไหม เขาอยากจะมีห้องส่วนตัว คุณตาก็เลยได้ยกห้องห้องหนึ่งให้กับเขาเป็นห้องส่วนตัวที่ชั้นสอง ซึ่งมันกลับทำให้เขานั้นได้เจอกับอะไรบางอย่างที่มันน่ากลัวสยดสยองขึ้นมา ไม่ใช่บ้านที่เขาได้อยู่อาศัยมาตั้งแต่เด็กนั่นนะครับ แต่มันเป็นบ้านเรือนไทยที่อยู่ข้างๆต่างหากล่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าแดงโตขึ้นมา ความอยากรู้อยากเห็นก็เลยมีมากขึ้นตามก็ได้ แล้วความอยากรู้อยากเห็นของคนนี่แหละครับ มันก็เลยนำพาให้ได้ไปเจออะไรบางอย่าง ที่ใครหลายๆคนอาจจะเรียกมันว่าผี คืนนั้นแดงที่เข้าห้องของตัวเองตั้งแต่หัวค่ำ หลังจากที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อย ด้วยอากาศที่มันค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว ก็เลยจำเป็นต้องเปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆที่พัดเข้ามาเป็นช่วงๆแดงก็นอนดูหนัง วี ซี ดี ที่แม่เพิ่งซื้อมาให้อย่างสนุกสนาน แต่ในบางช่วงก็กลับได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงปะปนมาด้วย ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเสียงในหนังหรือเปล่านะ แต่มันก็ไม่ใช่เลย เพราะว่าฉากในหนังตอนนั้นมันต่อสู้กันยิบตา แล้วจะมีเสียงผู้หญิงหัวเราะขึ้นมาได้ยังไงกันล่ะ แถมหนังที่เขาได้ดูอยู่นั้น มันก็เป็นแผ่นแท้ไม่ใช่หนังแอบถ่ายในโรงสักหน่อย ที่จะมีเสียงคนหัวเราะได้ แถมบางครั้งแดงกลับได้ยินเสียงคนพูดแว่วๆว่า พอดูหนังด้วยคนสิ จนต้องหันหลังกลับไปดูว่าใครเป็นคนพูด ทั้งๆที่ในห้องก็มีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นที่นั่งดูหนังอยู่ ซึ่งแดงก็ไม่เห็นมีใครอยู่ดี เขาคิดว่าตัวเองอาจจะหูแว่วไปเองก็ได้ แดงดูหนังไปจนใกล้จะจบเรื่องอยู่แล้ว แต่เขากลับรู้สึกสลึมสลือง่วงๆจะหลับ มันกลับมีเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาอีกว่า อย่าเพิ่งหลับสิหนังกำลังมันเลย มันก็เลยทำเอาแดงสะดุ้งตื่นขึ้นมารีบหันซ้ายมองขวาว่าใครเป็นคนพูด จนเขาได้เห็นอะไรบางอย่าง วูบผ่านหน้าต่างไปก็เลยได้หันหน้าไปดู คราวนี้มันก็มีเสียงผู้หญิงร้องฮัมเพลงดังขึ้นมา มันก็ยิ่งทำให้แดงสงสัยเข้าไปใหญ่ ว่าดึกดื่นแบบนี้ใครมีอารมณ์มาร้องเพลง แถมเพลงที่ได้ร้องอยู่นั้นมันจะไม่คุ้นหูเขาเสียเหลือเกิน มันหลอนๆอย่างกับเพลงในงานศพก็ไม่ปาน มันอาจจะเป็นเพลงไทยเดิมสมัยก่อนก็ได้มั้ง ทำนองมันก็เลยอ้อยอิ่งโหยหวนชวนหลอนแบบนี้ แดงตัดสินใจที่จะลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่างให้หายสงสัย แต่เขาก็ไม่เห็นมีใครอยู่ดีครับ เพียงแต่ว่าบ้านเรือนไทยที่อยู่ข้างๆกันนั้น เหมือนกับถูกเปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้ แล้วด้วยความที่มันเป็นคืนเดือนหงาย แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา จึงสามารถมองเห็นอะไรในบ้านได้อย่างชัดเจน แดงกับเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นแต่งชุดสาวบ้านๆใบหน้าเหมือนกับคุณตาของเขาเป็นอย่างมาก เพียงแต่ว่ามันจะขาวๆซีดๆหน่อยอย่างกับคนไม่มีเลือดก็เท่านั้นเอง แดงยืนงงกับสิ่งที่ได้เห็น บ้านหลังนั้นมันไม่มีคนอยู่ไม่ใช่หรอ หรือว่าที่คุณตาเอาอาหารเข้าไปในบ้านหลังนี้ทุกวันพระจะไม่ให้ผู้หญิงคนนี้กิน แต่คนเราต้องกินข้าวทุกวันไม่ใช่หรอ แล้วทำไมต้องเอาไปให้แค่วันพระเท่านั้น แดงคิดคำถามกับตัวเองมากมาย เพราะสิ่งที่เขาสงสัยมันมีมากมายเหลือเกิน ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้น เธอจะเฉลยว่าตัวเองเป็นใคร อยู่ๆผู้หญิงคนนั้นเธอก็ลอยมาหาแดงที่นอกหน้าต่างอย่างรวดเร็ว ลอยอยู่ห่างจากเขาไม่เกินสองเมตร ผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นมา ขอดูหนังได้คนนะ เธอพูดแค่นั้น แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา ปล่อยให้แดงยืนอึ้งกับสิ่งที่ได้เห็น เมื่อคิดได้ว่าคนทั้งคนหายไปต่อหน้าต่อตาได้แบบนี้ เธอต้องเป็นผีอย่างแน่นอน แดงก็รีบวิ่งแหกปากออกไปหาแม่ที่นั่งดูโทรทัศน์อยู่กับคุณยาย เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอให้กับแม่แล้วก็ยายฟัง แม่และยายก็พากันปลอบเขาว่า มันไม่มีอะไรหรอกลูก ยายเล็กอาจจะมาหยอกลูกเท่านั้นไม่ต้องไปกลัว มันก็เลยยิ่งทำให้แดงสงสัยเข้าไปใหญ่ว่า ยายเล็กนั้นเป็นใครกัน ทำไมถึงไม่เห็นแนะนำให้รู้จักสักที คืนนั้นแดงก็เลยได้ขอนอนกับแม่ เพราะว่าเขายังรู้สึกกลัวไม่หาย แล้วหลังจากนั้นไม่นาน แดงก็ได้รู้ว่ายายเล็กนั้นเป็นน้องสาวของตา ที่ได้เสียชีวิตไปเมื่อหลายสิบปีก่อน บ้านเรือนไทยหลังนั้น มันก็เป็นบ้านของยายเล็กนั่นเอง คุณตาเขารักน้องสาวคนนี้มากๆ ก็เลยได้เก็บศพเอาไว้ในบ้านยังไม่ได้เผาแต่อย่างใด เมื่อได้รู้ว่าในบ้านหลังนั้นมีศพอยู่ แดงก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ ไม่สนใจที่จะหันไปมองด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าคืนวันพระนั้น เขามักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงอย่างโหยหวน ซึ่งแม่ของเขาบอกว่ายายเล็กชอบเพลงไทยเดิมเป็นอย่างมาก ก็เลยชอบร้องแต่เพลงแบบนี้ วันเวลาผ่านไป อยู่ๆวันหนึ่งบ้านเรือนไทยหลังนั้นกลับเกิดไฟไหม้ขึ้นมาได้เอง โดยไฟที่ลุกโหมอย่างแรง จึงไม่สามารถที่จะดับได้ ศพของยายเล็กก็เลยได้ถูกเผาในบ้านหลังนั้นพร้อมกับตัวบ้าน คุณตาได้แต่น้ำตาไหลออกมา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี แล้วเหตุที่ไฟไหม้บ้านนั้น มันเป็นเพราะว่ามีโจรสองคนได้มาสารภาพผิดในภายหลังว่า เขาได้แอบปีนรั้วเข้ามาในบ้าน เพื่อหวังที่จะขโมยของไปขาย เพียงแต่ว่าพวกเขาเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าบ้านเรือนไทย เลยคิดว่าจะจับตัวมัดเอาไว้ จะได้ไม่เป็นอุปสรรคในการขโมยของ เพียงแต่ว่าพอเดินเข้าไปใกล้ๆ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นกลับเปลี่ยนไปเป็นเน่าเฟะ ช้ำเลือดช้ำหนองอย่างน่ากลัว เมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังถูกผีหลอก ก็เลยได้พากันรีบวิ่งหนีตาย โยนบุหรี่ในปากเข้าไปในบ้านพร้อมกับไฟแช็กในมือ เพิ่นว่าไฟแช็กมันกลับระเบิดไฟลุกติดขึ้นมา ก็เลยได้ลุกมอดไหม้อย่างรวดเร็วแบบนั้น บางทีมันก็อาจจะถึงเวลา ที่ยายเล็กของแดงนั้น จะได้ไปสู่ภพภูมิใหม่แล้วนั่นเอง ก็เลยเกิดไฟไหม้บ้านแบบนั้นพร้อมกับศพที่ตั้งอยู่ในโลงนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด
บ้านเช่านี้ ผี ดุ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วครับ ตอนนั้นผมกับน้องชาย พากันออกหาบ้านเช่า หลังจากที่ได้พากันมาเสี่ยงดวงหางานทำที่เมืองหลวง หลังจากเสร็จสิ้นฤดูการทำนา ในเมื่อบ้านนอกไม่มีงานให้ทำก็เลยต้องมาลองหางานดู ผู้ผมสองพี่น้องก็พากันเดินหาบ้านเช่าที่มันราคาถูกๆหน่อย จะได้ไม่ลำบากเกินไป เดินหากันทั้งวันก็ไม่เจอที่ถูกใจ จนพากันไปนั่งพักอยู่ที่ป้ายรถเมล์สายหนึ่ง สายตาก็เหลือบไปเห็นเขาเขียนป้ายไว้ว่า บ้านให้เช่าราคาถูก สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ผมรีบโทรไปถามทันทีว่ามันอยู่ที่ไหน เพราะบ้านหลังนี้มันตรงตามสเปคที่พวกผมต้องการพอดี พอได้รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้ว พวกผมก็รีบพากันเดินไปดู ตอนนั้นมันก็ใกล้จะมืดเต็มทน ไม่งั้นไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่ เดินเข้าไปในซอยได้ไม่นานนักก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่ง เจ้าของแกก็มายืนอยู่หน้าบ้าน แล้วจากนั้นก็พากันเดินเข้าไปดูในบ้าน ซึ่งทุกอย่างก็โอเคมีพัดลมเพดานทุกห้อง บ้านก็ดูไม่ได้เก่าอะไรมากมาย แถมยังมีบ้านผู้คนอยู่ใกล้ๆกันอีกเยอะแยะ แบบนี้ก็สบายเลยไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรด้วยซ้ำ ผมรีบถามค่าเช่าทันที เพราะทุกอย่างมันโอเครับได้ ลุงแกบอกค่าเช่าแค่สองพัน ไม่ต้องมัดจำอะไรทั้งนั้น จ่ายสองพันก็เข้าอยู่ได้เลย เป็นการเก็บค่าเช่าก่อนค่อยเข้าอยู่ได้นั่นเอง ผมกับน้องก็ไม่ได้มีของอะไรมากมายแค่กระเป๋าคนละใบ ดังนั้นเมื่อจ่ายเงินเสร็จก็เข้าอยู่ได้ทันที ลุงเจ้าของบ้านแกบอกมีอะไรก็ไปหาแกได้นะ บ้านของแกอยู่ลึกเข้าไปในซอยอีกสองสามร้อยเมตร ผมกับน้องก็พากันปัดกวาดเช็ดถูทางชั้นบนชั้นล่าง ชั้นบนมีสองห้องนอน ผมก็เลือกนอนคนละห้อง ส่วนชั้นล่างนั้นมีห้องโถงโล่งๆไม่มีอะไร แล้วก็มีห้องครัว ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เดินเข้าไปดูอะไรมากมาย คืนนั้น หลังจากที่พากันไปหาอะไรกิน ก็พากันกลับมาอาบน้ำนอนเลย เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าไปหาสมัครงานจะได้งานทำเร็วๆผมหลับไปอย่างง่ายดายเลยล่ะครับ ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินหาบ้านเช่าทั้งวันนั่นเอง หลับๆไป ก็ดันต้องตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะมันมีอะไรบางอย่างตกใส่หลังคาบ้านอย่างดัง จนผมกับน้องชายต้องลุกขึ้นมาเปิดไฟดูว่ามันเสียงอะไรกันดังขนาดนี้ นึกว่าสังกะสีหลังคาจะพังถล่มลงมาสั้นแล้ว แต่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรผิดปกติ ก็เลยพากันไปนอนต่อ จากนั้นก็ไม่มีอะไรมาก แค่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กของอะไรก็ไม่รู้ดังอยู่ตลอดทั้งคืน รู้สึกตัวทีไรก็ยังได้ยินอยู่ตลอด แต่คนบ้านนอกคอกนาอย่างผมจะมากลัวอะไรแค่นี้ก็ใช่เรื่องเพราะเรายังต้องไปหาสมัครงานอีก เช้าตื่นขึ้นมาก็พากันรีบอาบน้ำแต่งตัวออกไปเดินหาสมัครงาน พวกผมไม่ได้เลือกงานอยู่แล้วจะเป็นงานอะไรก็ได้ก็แค่ได้ทำ อยู่ใกล้ๆที่พักก็ยิ่งดีไม่ต้องเปลืองค่าเดินทาง สุดท้ายก็ได้ไปเป็นเด็กยกของที่ร้านขายส่งร้านหนึ่ง เข้างานแปดโมงเช้าออกงานหกโมงเย็น ค่าแรงวันละสามร้อยห้าสิบบาทโบนัสอีกต่างหาก เริ่มงานวันพรุ่งนี้มาทำได้เลย จากนั้นผมกับน้องก็พากันเดินกลับไปจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ตามความเชื่อที่พ่อแม่ได้เคยสอนเอาไว้ ให้เคารพสถานที่ที่ตัวเองอยู่อาศัย คืนที่สองนั้นไม่มีอะไรมาก เพียงแต่บ้านใกล้เคียง ดันมีงานกินดื่มสังสรรค์กันส่งเสียงดังจนหนวกหู อยากจะไปต่อว่าให้เบาๆหน่อยแต่ก็เกรงใจตัวเองเพิ่งจะมาอยู่ใหม่นั่นเอง จึงเลือกที่จะปิดหน้าต่างไม่ให้เสียงมันดังรบกวน ซึ่งก็ได้ผลดีแย่งกับอยู่คนละโลก ผมนอนหลับไปกำลังฝันเห็นสาวสวยคนหนึ่ง แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างตกแตก ผมก็ได้แต่คิดมันอะไรที่ตกแตก จานหรือว่าแก้วน้ำ ในบ้านนี้มันมีของแบบนี้ด้วยเหรอ หรือว่าผมไม่ได้เดินดูในครัวว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งก็น่าจะเป็นแบบนั้น เพราะมาก็มืดเลย แล้ววันนี้ทั้งวันก็ไปหาสมัครงาน กลับมาอีกทีก็เย็นแล้ว เลยไม่ได้เดินสำรวจดูชั้นล่างเท่าไหร่นักว่ามันมีอะไรบ้าง ผมก็คิดว่ามันอาจจะมีแมวเข้ามาในครัว ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรต่อ ไว้พรุ่งนี้ค่อยไปเก็บกวาดเอาก็ได้ แต่หลับไปได้ไม่นาน ผมเดินได้ยินเสียงดังขึ้นมาอีกแล้ว แต่คราวนี้มันเป็นเสียงของที่หนักๆหล่น ไม่ใช่เสียงจานหรือว่าแก้วแตกเหมือนครั้งแรก ทีนี้ก็เริ่มคิดแล้วล่ะครับว่า อาจจะมีโจรเข้ามาก็ได้ แต่ก็มาฉุกคิดดูในใจ เราก็เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ ทรัพย์สินของมีค่าอะไรก็ไม่มีมีแต่กระเป๋าเสื้อผ้า แล้วโจรมันจะย่องเข้ามาขโมยอะไร ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของคน ก็เลยทำให้ผมอดไม่ได้ที่จะลงไปดู พอเปิดประตูออกมา ก็เจอกับเจ้าน้องชายพอดี มันก็คงจะสงสัยเหมือนกันแหละครับว่าเสียงอะไรกันแน่ ผมรีบเปิดไฟสว่างไปทั้งบ้าน ถ้าเป็นโจรก็ให้มันรู้ตัวแล้วก็รีบหนีไป ผมกับน้องชาย ค่อยๆเดินย่องลงบันไดไปอย่างช้าๆมองดูที่ห้องโถงก็ไม่มีอะไร ประตูก็ยังล็อกอย่างปกติ จากนั้นก็พากันเดินไปที่ห้องครัวหลังบ้าน เปิดประตูออกไป ก็ไม่เห็นจะมีอะไรตกอยู่ที่พื้นเลยสักนิด ผมกับน้องถึงกับมองหน้ากัน แล้วเสียงที่ได้ยินนั้นมันดังมาจากอะไรกันแน่ เริ่มขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ดีนะที่เพื่อนบ้านยังพากันกินเหล้าเสียงดัง เลยทำให้อุ่นใจขึ้นมาได้บ้าง จากนั้นพวกผมก็พากันเดินขึ้นห้องของใครของมัน ผมตัดสินใจเปิดไฟในห้องทิ้งเอาไว้ แล้วก็ล้มตัวลงนอน กำลังเคลิ้มๆจะหลับ จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังแป๊บ มันเป็นเสียงเหมือนมีใครมาปิดไฟ พอลืมตาขึ้นมาผมก็ต้องตกใจ เฮ้ยใครใครมาปิดไฟในห้องของผม น้องชายเหรอ ไอ้บ้านี่มันต้องมาแกล้งพี่ชายอย่างผมแน่ แต่ก็ยังไม่ได้อะไรมาก ตัดสินใจหลับตานอนให้หลับ พอกำลังเคลิ้มๆจะหลับอีก ทีนี้ได้ยินเสียงเปิดสวิตช์ไฟดังแต๊บ พร้อมๆกับไฟสว่างติดขึ้นมา คราวนี้ผมมั่นใจมากว่า ต้องเป็นเจ้าน้องชายตัวแสบของผมแน่ ก็เลยร้องตะโกนออกไป เอ็งไม่หลับไม่นอนหรือยังไงวะ พรุ่งนี้ต้องไปทำงานนะเว้ย แต่ก็ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา แต่ผมเดินได้ยินเสียงของคนหัวเราะเบาๆ คิดในใจนั่นไงจนมันเผลอออกปากหัวเราะแล้วนั่น แต่พอฟังดีๆ เฮ้ย ทำไมทำไมมันเป็นเสียงหัวเราะของผู้หญิงล่ะ ผมเริ่มจะขนลุกขึ้นมาแล้วล่ะครับทีนี้ รู้สึกหนาวๆขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ อะไรกันเข้ามาในบ้านหลังนี้ได้ยังไง ผมรีบข่มตาให้หลับ ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอย่าเพิ่งสงสัยอะไรมาก พรุ่งนี้ค่อยหาคำตอบก็แล้วกัน ทีนี้ผมไม่สนใจอะไรแล้วครับนอนอย่างเดียว ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้า จะมากลัวอะไรให้มันเกินเหตุจะเสียงานเสียการเอาได้ เช้าตื่นขึ้นมา ก็รีบอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน ยังไม่ได้ถามน้องชายถึงเรื่องเมื่อคืนด้วยซ้ำจนตอนพักกินข้าวเที่ยงก็เลยถามน้องไปว่า เมื่อคืนได้มาแกล้งอะไรหรือเปล่า น้องก็บอกว่าพี่เห็นผมเป็นคนชอบแกล้งหรือยังไง ตั้งแต่เด็กจนโตผมเคยแกล้งพี่หรือเปล่าล่ะ ซึ่งมันก็จริง น้องชายผมไม่เคยแกล้งผมเลยสักครั้งเดียว ผมก็เริ่มคิดแล้วล่ะว่า บ้านหลังนี้ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นอยู่ก็ได้ ช่วงบ่ายวันนั้น ผมไม่เป็นอันทำงานเลยล่ะครับ คิดแต่เรื่องที่บ้านเช่าว่ามันมีอะไรกันแน่ หรืออาจจะมีสิ่งที่มองไม่เห็น เลิกงานผมกับน้องก็พากันไปหาอะไรกินที่ข้างนอกให้เรียบร้อย พอกลับมาถึงบ้านก็พากันอาบน้ำเข้านอนทันที คืนนี้ผมก็ยังเปิดไฟนอนเหมือนคืนก่อน แต่กว่าจะนอนหลับได้ก็เล่นเอานานเหมือนกัน หลับๆไปผมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีก เพราะได้ยินเสียงของหล่นใส่พื้นดังมากๆผมเริ่มวิตกแล้วล่ะครับ มันเป็นเสียงของอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้ยินอยู่ทุกคืนแบบนี้ ผมไม่ได้โวยวายอะไรเก็บอาการตัวสั่นๆเอาไว้ ค่อยๆเดินย่องลงบันไดไป ห้องโถงข้างล่างก็ไม่มีอะไร ผมก็ค่อยๆเดินไปที่ห้องครัว เปิดประตูเข้าไป ตอนแรกยังไม่ได้เปิดไฟ ผมก็เห็นอะไรบางอย่างกำลังตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในความมืดสลัว เพราะมันมีแสงไฟจากบ้านคนอื่น ส่องรอดเข้ามาพอให้มองเห็นได้บ้าง ผมก็ได้แต่สงสัยมันอะไรกันนะ ก่อนที่ผมจะตัดสินใจเปิดไฟ พอห้องสว่างขึ้นมา ผมก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะมันมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังห้อยตรงเตียงอยู่บนขื่อบ้าน ดวงตาของเธอปูดโปนออกมาอย่างน่ากลัว ใบหน้าของเธอจ้องมองมายังผม ที่พื้นก็เห็นมีเก้าอี้ตัวหนึ่งล้มอยู่ ผมก็คิดในใจ เจ้านี่สินะที่มันล้มดังให้ผมได้ยินอยู่ทุกคืน เมื่อสมองประมวลผลสายตาเห็นแบบนั้นใครมันจะอยู่ปกติสุขได้ล่ะครับ ผมถึงกับแหกปากร้องลั่นบ้าน จนน้องชายตื่นขึ้นมาวิ่งเข้ามาหาผมในครัว ถามว่าเป็นอะไร พอผมเงยหน้าขึ้นมาผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว ทุกอย่างปกติเก้าอี้ก็ไม่มี ผมรีบเล่าเรื่องทุกอย่างให้น้องชายฟัง ทั้งสองคนพากันตกใจกลัวมากๆแทบจะไม่กล้านอนอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่คิดไปคิดมาอย่าให้ผีมามีอำนาจในการใช้ชีวิตของเราเลย อย่างนี้เราก็อยู่กันสองคนขึ้นไปนอนบนห้องเถอะ คืนนั้นผมก็เลยขอไปนอนกับน้องชายจะได้ไม่ต้องกลัวเกินไป แล้วก็เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย พอเช้าตื่นขึ้นมา ผมก็เลยตัดสินใจชวนน้องชายไปทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้น ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า คืนนั้นหลังจากที่ผมเลิกงานกลับมาที่บ้าน อาบน้ำแล้วก็เข้านอนซึ่งผมก็ยังไปนอนกับน้องชาย แล้วผมก็ฝัน ฝันว่าผู้หญิงที่ผมเห็นเธอมาผูกคอให้เห็นเมื่อคืน เธอมาขอบคุณผม ที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเธอ เพราะไม่เคยมีใครทำบุญให้เธอเลยสักครั้งเดียว แล้วเธอก็ต้องขอโทษด้วย ที่มาแสดงตัวให้รับรู้อยู่ทุกคืน เพราะเธออยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลนั่นเอง ตอนนั้นผมก็อยากจะถามเธอว่า ทำไมเธอถึงมาผูกคอตายได้แบบนี้ แต่คิดไปคิดมาจะอยากรู้ไปทำไมกันเพื่ออะไรมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ยังไงเธอก็ได้ตายไปแล้ว แค่ทำบุญไปให้เธอบ่อยๆเมื่อมีโอกาสอย่างนี้น่าจะดีกว่า ซึ่งหลังจากนั้นมาพอมีวันว่างทีไร ผมก็จะไปทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเธออยู่ตลอด แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมา เธอก็ไม่เคยออกมาปรากฏตัว หรือว่าทำอะไรให้ผมรับรู้ว่าเธอยังอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกเลย และผมกับน้องชายก็อยู่ที่บ้านหลังนี้ได้เป็นปีๆ แถมบางเดือนก็ยังโชคดีถูกลอตเตอรี่อีกต่างหาก รู้สึกว่าเธอจะมาให้โชคผมบ้างนะครับ นี่แหละครับทำดีก็ต้องได้ดี อย่างนี้ก็ขอบคุณคุณผีที่ยังอุตส่าห์มาตอบแทนบุญคุณ นี่ก็คือประสบการณ์ตรงของผมเอง ที่เคยได้เจอเจอมาครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งอยากจะบอกว่ามันน่ากลัวจริงๆครับ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด